ทำงานก่อน
เพื่อน
กันเปื่อน
กันเปื้อนผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อน
กันเปื่อนมาลาจา
บางคนไม่ขายงานนี้ก็จะงงๆจะเอาไปทำอะไร ขายดีนะลูกค้าผ้ากันเปื้อน ใส่ยังไงไม่รู้ ก็มันไกลน้อง ผ้ากันเปื้อนขายดีนะใครเอาบอกได้เลยนะคะ
ลายทหารนะเนี่ยทหาร
บางคนเก็บงานลิขสิทธิ์ขายอย่างเดียวก็แบบดีแล้วอะ
ครึ่งหนึ่ง
เห็นบ้างไหมเอ่ย เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้ามีทั้งแบบว่า
นี่ไงสิบสี่นะ
ทั้งตัวมีทั้งแบบว่าสวมหัวหรือว่าทั้งตัวมีหมดครึ่งตัวก็มีนะคะ
นี่ แขวนได้ปะเนี่ย
ครึ่งตัวก็มีนะ
มันไม่ได้เลย
อะไร แขวนได้ใส่หุ่นเนาะแขวนได้อยู่
บางอันแขวน
แขวนยังไงก็ไม่รู้แต่ผ้าใหม่นะลูกค้างานญี่ปุ่นเนาะลูกค้าผ้ากันเปื้อน
นี่
ใส่ทำงานหนักงานบ้านได้บางคนใส่เป็นชุดนอนไม่ได้นอนก็มี
อืมใช่ตัวตุ่มนี่
เอออย่างเงี้ยใส่เป็นชุดนอนไม่นอนก็มีอันนี้น่าจะน่ารัก
ใครไม่คาวัดกินเยอะเดี๋ยวเอาไปขายดีกว่า
อืม ไข่เก่ง ลูกค้าน่ารัก
ตัวละสิบบาทก็ได้กำไรแล้วเนี่ย
ใช่
นี่
ค่ะ
เฮ้ยการ์ตูนมา
อ่ะ
ไม่ใช่ดอกไม้ดีกว่า
อ่ะบางคนใส่ชุดนอนไม่ได้นอนนะ
โอ้โหสวยมากของเด็ก
อุ้ยเอามานี่ อ๋อมีแบบเป็นแบบเสื้อด้วยนะลูกค้าขาแบบเนี้ย
ใช่นี่เขานิยมนิยมนิยม
ญี่ปุ่นเขาจะใส่เป็นทรงเสื้อด้วยเพราะว่าบางคนอ่ะเขากันเป็นแบบน้ำมันกระเด็น
ช่าง
อุ้ยตกกระจุย
ช้างช้างช้าง นี่โอ้โห
แดงแป๊ดลูกค้า จริงนะบางคนเอาไปขายเป็นทรงแบบชุดนอนไม่ได้นอนอ่ะจริง
กระเป๋าเยอะมาก
เห็นเขาขายแล้วน่ารัก ชุดนอนไม่ได้นอนค่ะ
นี่อันนี้ก็สวย
ครึ่งไม่แบบครึ่งเอวก็มีลูกค้า
เพื่ออะไรเอามัดมือทำไมเนี่ย
แขวนยากเนาะ
ลินินด้วยเนี่ย
ค่อยหลัง
เฮ้ยนี่ไง
อะไร อ่าชื่ออะไรอ่ะ
มอนสเตอร์ อืม
มอนสเตอร์มอนสเตอร์
สวยมาก
น่ารักมากลิขสิทธิ์แปะใส่ไปดิไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่โสใส่ไปดิ
นี่
<laughs> เลือกเรียกครบทุกชื่อเลยทีนี้
นี่คือมอนสเตอร์
ตัวไหนเป็นลิขสิทธิ์พี่ก็เอาไปทำราคาได้เลยอันตัวนี้เป็นทรงเสื้อไม่ใช่เสื้อนะพี่นะกันเปื้อนเขาจะเป็นแบบนี้ญี่ปุ่นเขาใส่แบบนี้
เอ๊ สวยมาก
ตัวอะไรนะ
ไอ้ข้างบนมึนมึน
การ์ตู นอ่ะการ์ตูนพี่ต้อง
จำชื่อไม่ได้
จำไม่ได้
อ๋อไป
เออแต่มันการ์ตูน
ไอ้นี่การ์ตูน
อันนี้แหละตัวเดียวกันกับไอ้นั่นน่ะ นี่การ์ตูนเดียวกัน
นี่ไม่ใช่
เออการ์ตูนเดียวกันนี่ไงนี่ไง มันชื่ออะไรไม่รู้ลิขสิทธิ์เหมือนกันลูกค้าดู
ไป ไม่รู้ ไม่ผิดใช่ไหม ไม่ผิดใช่ไหม
เคนอันนี้เคน ไม่ได้เดี๋ยวปิวนี่ลูกค้าน่ารัก
อันนี้ครึ่ง โอ้ยสวยนะเนี่ยเขาเอาไปทำเป็นชุดนอนก็ได้เนี่ย
เคนค่ะนี่ของเคนเคน
อันนี้น้องหมา สวยมากแขวน
จะแบบอืดๆนิดนึงนะลูกค้าสำหรับกันเปื้อนนะคะเพราะว่าจำนวนมันเยอะมากๆจำนวนมันเยอะนะคะ
แอบแล้วก็เก็บได้เลยบอกมา
หนูก็เลยจะไปไวเนสเนอร์อันนี้ครึ่งตัวครึ่งตัวเป็นแบบนี้อย่างนี้ก็มี คนขายศิลปะก็ใช้กันน่ารัก
สตรอเบอรี่น่ารักมาก เฮ้ย
สาง
ของแมว
เงี้ยว
แมวกับช้างปะ
ดูยากนิดนึงนะแต่พยายามจะไปไวนะคะ
พี่อ้อดีจ้า
เฮ้ยหมู
สวัสดีค่ะอันนี้เอ่อมูมินเหรอเออไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวอะไรอ่ะ แม่
นี่
โหไม่รู้จักชื่อการ์ตูนน่ะ ลิขสิทธิ์นะคะตัวนี้ลูกค้าดูเอาน่ารัก
สวยมาก
ไม่ต้อง มูมินเนาะ
อืม ใช่ใช่
ไปมั้งหนูไม่ค่อยรู้เรื่อง
อันนี้เราไม่รู้จักว่าอันนี้เรารู้จักว่าไม่รู้เนาะ
วันนี้ไม่รู้แม่อันนี้ไม่รู้จัก อันนี้อะไรอ่ะแม่
นี่พี่
ใช่หรอ
พี่อ่ะ
ไม่รู้จักเลย
ฝั่งนี้พี่
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักเลยลูกค้าค่ะ ไม่รู้เรื่องเลยอันนี้อะไร
เดี๋ยวนะ
เอ๊ะใส่ดูก่อนนะเผื่อจะรู้จัก
โอ้โหลูกค้าดู นี่
Uniqlo Uniqlo มีผ้ากันเปื้อนด้วยเหรอ
มาได้ไงอ่ะ
เปิดโลกทัศน์มาก
เอา
อ๋อ
เสร็จโจรเลยนี่เสร็จโจรนะ
แถม แถมไป
ผ้า Uniqlo
อาจจะโทรโทรอย่างนี้
เสร็จโจรเลยจ้า เฮ้ยนี่สวยอันนี้พี่ยันแขวน
เร็วหน่อยวะ มันเยอะค่ะ
เยอะ
สองร้อยกว่านะลูกค้าหนูเคยนับสองปีที่แล้วอะ
อ๋อเหรอ สองร้อย
เนี่ยเครื่องมือช่างก็ได้ สองร้อยกว่าสองปีที่แล้ว แต่ตอนนี้ไม่รู้จำไม่ได้
เยอะมาก
จำนวนพอๆกันเพราะน้ำหนักเหมือนเดิมนะคะน้ำหนักสี่สิบห้ากิโลเหมือนเดิมเลย
อันนี้ ของเด็กน่ารักมาก อันไหนรุดแล้วไม่เก็บให้นะ จากกระเป๋าตัวหนึ่งละ บิดละ
ปิดกลางไลฟ์ค่ะลูกค้า ของเราของจริงขโมยจริง
เฮ้ยซิกซี่พี่นี่ซิกซี่ก็มี
ของจริงขโมยจริงค่ะ แต่ลูกค้าดูมันเซ็กซี่จะได้ใส่เลย นี่อ่ะมันต้องใส่ตู้ นอนไม่ได้นอน โอ้ยหล่นหมด
เปิดอะไรบ้างครับวันนี้
อ๋อเดี๋ยวมีเปิดกระโปรงขาวต่อแล้วก็เดี๋ยวถ้ามันก่อนสามโมงเนาะหนูจะเปิดไอ้นี่ต่อพี่จ๋าสแล็กใช่ไหม
ว่า
เฮ้ยเหมือนหนูเพิ่งเปิดไหมอะสแล็กอะ
เปิด
พี่ให้เปิดอีกแล้วเหรอ
เปิดไม่เกลียดเพิ่งอาทิตย์นี้เนี่ย
เพิ่งเปิดไหม
เดี๋ยวก่อนคนจะเข้ามาดูสแล็กที่จะเอาสแล็กเมื่อกี้ยังไม่เข้ามาเลย ถ้าจะเปิดต้องต้องดูคนก่อน
อ่าถ้าเปิดเดี๋ยวดูคนก่อนนะคะ เหมือนเพิ่งเปิดไหมหนูก็คุ้นๆพยายามจะเปิดแบบวนๆงานอื่นบ้างเนาะ
สวยนะ
อุ้ย อันนี้อะไรนะอะไรนะ อะไรนะอะไรนะจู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 
เนี่ยเป็นจูๆพี่
จูครับ
เฮ้ยเซ็กซี่พี่
โปเกมอน
นี่ เซ็กซี่ก็มี
ผ่านไปแล้วอันนี้น่ารักแต่มันเซ็กซี่ยังไง
บัก
อ้าว
รีบ เยอะจะได้เปิดสลักให้ลูกค้าอีก
ตามสั่งแต่ลูกค้าสแล็กอยู่ไหมอะ
ลูกค้าเอฟไปเลยนะโอ้ยนี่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 
ลูกค้าสแล็กอยู่ไหมถ้าลูกค้าสแล็กอยู่เปิดต่อ
สวย อันนี้ก็เซ็กซี่
บางคนพี่จ๋าอย่างเงี้ยบางคนเอาไปทำเป็นแบบ ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวมันติดเลท
คุณจะเช็คเขา
ติดเลทยี่สิบบวก
พี่อ้อบอกเปิดเสื้อยืดสีให้บ้างสิคะ
ยืดสีแม่จะหมดแล้ว รอตู้มาตู้กำลังมาแล้วขึ้นตู้เรียบร้อยน่าจะลงประมาณวันที่
เหลือห้าลูก เหลือห้าลูก
ไม่เกินวันที่สิบน่าจะลงตู้ Apple กันใหม่อีกทีเดี๋ยวรอล็อตใหม่แล้วเปิดเลย
กำลังลอยคอมาเลยพี่
นะ
กำลังลอยคอมาเลย
กำลังลอยมาอยู่ ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องเฟดกันนิดหน่อยนะได้ข่าวมาเขาคงน่าจะช้าๆกันนะแต่ว่า ลอยมาแล้วนะคะลอยมา
มาแล้วน่าจะมาช้า
มา แล้ว เดี๋ยวจะมาให้ซ้อนๆเลย
มาช้าแต่มานะจ๊ะ
พี่อ้อบอกขอดูแค่สิบตัว <laughs>
เอาจริงไหมพี่อ้อมีของกี่ลูกวะ สามลูกสามห้าลูก
ห้าลูก
เฮ้ยตัวนี้น่ารัก
สีดำสวย
แขวนได้เหรอแขวนได้ปะลี่เออมียี่ห้อลีว่ะลูกค้าขา ลี่
รีจินซี่อ๋อไม่ใช่
อ่ะโดนนี่นี่พี่เนี่ยที่เขาหากันไหมแบบลูกคุณหนูนี่ไง
นี่ไง ถอด
ที่เขาหากันแบบคุณหนูนี่ไง
ถอดปาก เออใช่นี่ไง
มันน่ารัก
โดเออผมดูใน TikTok เยอะ
เหรอเนี่ยเหรอ
พี่เองดูนี่เขาใส่เป็นชุดนอนใช่ไหม
เออ เขาใส่แล้วเขาก็เต้น
ดูดูไม่ดูใน TikTok หรือดูในเว็บ
เออ
ดูใน
ดูอะไรอะไรเอาดีๆมีใส่
อุ้ย คิดอะไรไปแล้วโอ้โหมันใส่อะไรเนี่ยแบบ
ใส่รหัสด้วยตอนที่ดูใส่รหัสด้วยค่ะ
ขอขอรหัสด้วยครับ
จำรหัสด้วยค่ะ
เรื่องแบบนี้ก็ต้องทำพิธี
พี่จีมีรหัสในมือเยอะด้วย
อืมเนี่ยเห็นว่า
นะของจริง
เดี๋ยวนี้มุดตัวไม่ได้แล้วนะ
น่ารักลูกค้าค่ะ กันเปื่อน
พูดอะไร
ปีหนึ่งพอดีรีวิวครั้งปีละครั้งกันเปื้อนโหดมาก บางบางตัวหนูก็ไม่รู้จักแบรนด์นะพี่เชื่อไหมจริง เห็นเขาเล่นกันอยู่หนูไม่รู้จัก เปิดไปก่อน
ก็อยากรู้เหมือนกันแหละทำไมมันหมด
เฉลี่ยต่อตัวลูกค้าขาประมาณสิบบาทต่อหนึ่งชิ้นนะคะ
ทำไมมาปั๊บเดียวก็หมดแล้วหมดเดี๋ยว
ต้นทุนประมาณสิบบาทต่อหนึ่งชิ้น
เปิดโชว์เลย
มีทั้งแบบสวมนะคะมีทั้งแบบทรงเสื้อครึ่งตัวมีหมดทุกแบบเลยนะคะ
เอ้าลืมเงินทอนนี่หว่าเนี่ย
จะมีออก
พี่อ้อบอกว่าเงินมีแค่ลูกรีวิว
มี เอาอีกแล้วนะพี่อ้อนะ มีมีมีปนลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็มีปนเด็กบ้างเล็กน้อย ปนเด็กบ้างเล็กน้อย
อ๋อลูกค้าที่รอสแล็กเมื่อกี้เขาบอกดูอยู่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ดูอยู่ได้เดี๋ยวเปิดต่อ
เปิดต่อเลยไหมคะรอ F
นี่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 สวยนี่สวย
เปิดต่อได้ไม่ติด เปิดกระเปิดกระโปรงลูกสุดท้ายก็ได้
โอ้โหเป็น
เดี๋ยวพี่โต้งแซมแซมในกลุ่มให้หน่อยได้ไหมคะอันนี้ของ
คือเป็นชอบชอบทำอาหารนี่
ญี่ปุ่นอ่ะเขานิยมใส่เป็นทรงเสื้อ เวลาแบบอยู่ในโซนแบบของฝากปุ๊บมันจะเป็นเสื้อทันที ส่วนใหญ่เขาจะเป็นเสื้อกัน
ได้การ์ตูนอะไร
การ์ตูนอะไร
ไม่รู้เลย
เนี่ยลูกค้ามันจะเป็นทรงเสื้ออย่างเงี้ยถ้าเป็นส่วนใหญ่เวลาแบบไปร้าน ถ้าแบบว่าโซนขายผ้ากันเปื้อนหรือว่าเครื่องครัวอะไรอย่างเงี้ย
นี่ อ่า
ส่วนใหญ่เขาขายเป็นทรงเสื้อกันนะ ไอ้นิโม ใช่ไหม นิโม
ปัง
ใช่ปังปึงอะไรหรอก เขาเรียกอะไรนิโมเหรอเนาะ
ไอ อะไรนะนางเจ้าหญิงนางเงือกอะจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้ว
อันนี้สโนปี้
เออเดี๋ยวคิดอะ
อันนี้สโน ปี้
Little Mermaid ป่ะพี่
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม Little Little Mermaid
อันนี้สนุปีอ้าวงอกแล้ว
เดี๋ยวจะสแล็กหญิงหรือชายครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเปิดสแล็กหญิงให้ เดี๋ยวเปิดสแล็กหญิงต่อให้นะคะ ตามสั่งไม่มีปัญหา
กระโปรงขาวค่อยเปิดทีหลัง
ต้องขาเดี๋ยวเปิดรูปสุดท้ายก็ได้ อย่างวันนี้ไม่ค่อยมีแดดแล้วหรอก
เปิด
ไม่อยากเปิดไฟ เพราะว่าหนูรีวิวสีขาวปุ๊บ
นี่เนี่ย
สีเขียวสะท้อน
โอ้ยอย่างเงี้ยเขาชอบเล่นนะแน
ขึ้นมาก็จบ
่
จะดูไม่รู้เรื่องมิกกี้มิกอะไรวะมิกกี้เมาส์
นี่
เอาเคนโชคก็ได้ค่ะ
น้องหมีน้องหมี
แต่ก็ใส่ทำไมทงยานอะไร ผูกจะเอวกลับนะแม่
น้องหมี ปล่อยไปปล่อยมาไม่งง
น่ารักนะ
นี่ไงพี่
อะไร
คู่กัน
ไม่มีหุ่นจะใส่แล้ว
นะหุ่นเยอะแยะ ใส่เซ็กซี่หน่อย อันนี้โอ้ยอันนี้นี่บอดบอดอันนี้เว้ยอันนี้เดี๋ยวพี่ใส่เอง
แล้วบอกหุ่นเยอะแยะไม่ใช่เหรอ
ใส่เอง ไอ้ไอ้ตู้ใส่ด้วยไม่ใส่แล้ว
ขาเฮ้ยตัวนี้เก๋อะ ผ้าเหมือนผ้าไอ้นี่เลย
เอาตัวไหน
เหมือนผ้าคนหนูหมายถึงว่า
ใส่แขนดิเออสวย
ทำ งานบ้านเสร็จล้างจานเสร็จเราเช็ดได้เลยเออตัวนี้เก๋อ่ะลูกค้า
นอนอะไรวะไม่
เนื้อเหมือนผ้าขนหนูเลย
จะใส่แป๊บเดียว เออรีเซ็ตว่าเนี่ยสวยแล้ว
ล้างจานเสร็จ นะแล้วเราก็เช็ด เออ เออดีอ่ะตัวนี้ดีใช้งานได้จริง นอกจากความสวยใช้งานได้
คุณคุณว่ะเฮ้ยชุดนี้คุณคุณมากเลย
เนี่ยเราดูเยอะก็อย่างเงี้ยคุ้นตลอด
โง่ใช่เลย
เราดูเยอะเราก็คุ้น
ขอละขอขอรหัสนะครับ
ขอรหัสด้วย ถึงขั้นจำรหัสกันเลยทีเดียว
เหนียวเหนียวไม่ให้หรอกเก็บไว้ดูเอง นี่
ขาวตัวหน้าเจี๊ยะ มาอีกแล้ว อันนี้ครึ่งตัวเหรอ
เฮ้ยคุณคุณปะ ใช่เลย
อีกแล้วเหรอ ไม่ใช่
ใช่เลยอย่างงี้ไงพี่
พี่เอาน้อยใจ
เดี๋ยวสิแม่
ไม่เคยได้อะไรกับเขาเลย
<laughs> วันนั้นหนูเปิดเสื้อยืดญี่ปุ่นเลยพี่นะพี่สั่งหนูแล้ว เจ๊งหนูหนูเปิดเลยพี่อ้อสั่งมา อะไรดีวะ
ใจสั่งมา
จะแขวนอันไหนอะ
นั่นแหละหุ่น
แม่ไปหามาสิ ไอ้นี่ก็ขึ้นสูงเกิน
สวยนะตัดออก ตัดออก
ช่วยชูหน่อยดิโอ้โหเยอะจัดประหลัดบอก ไม่น่าเลย อันนี้อันนั้น
เอาเบอร์มาบอกเลย
สโนไวท์ไหมลูกค้าขา อะไรสักอย่าง อันนี้
เออ แพนด้า
หลินหุ้ย หลินหุ้ยกับของเพื่อน โอ้ยดีไว้ใส่วาเลนไทน์เนาะค่ะ ผ่านไปแล้วเอากลับมาเก็บ อืม ตายเอ้ย
โอ้ยพี่ ใช่ป่ะกระทอมทำมาแบบนี้ใช่ป่ะ
เออนั่นแหละเอาใส่ใส่หุ่นดิ
ไปสีแดงออกวะ อ่าใส่บุญ
อันนี้ใส่อันไหนได้มั่ง หมดแล้วเหรอหุ่นเราหมดแล้ว ไม่มีหุ่น
เนี่ยอย่างนี้ก็สวยนะเนี่ย
ไม่มีหุ่นแล้ว
นั่นไง
ไหน อ๋อ
หมดแล้วดิหุ่นอ่ะ มันก็เหนียว
กลางไปโลด ไม่มี
สวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้า แฟนจนไม่มีละ
ไปขายงานพวกงานวินเทจอะไรอย่างเงี้ยพี่เอากันเปื้อนไปขายเก่งนะ คู่แข่งน้อยบอกเลย
อันนั้นต้องใส่หุ่นเล็กอะดิ ต้องใส่หุ่นใหญ่มองสิบสี่ได้ไงวะ
บางคนนึกว่าเป็นเสื้อนะไม่แม่มันเป็นทรงเสื้อเฉย จริงๆมันคือผ้ากันเปื้อน นี่
สโนปี้นะ
เหมือนเสื้อเนาะแต่คือผ้ากันเปื้อนเด้อ
สโนปี้
สนุปปี้เอาไปไหนอะ
ไม่มีอะไรใส่แล้ว
สนุปปี้สีแดงแจ๊ดมาก
เนี่ยไอ้ที่ใส่ไปแล้ว
เยอะจังวะ
เยอะ
ไม่น่าเลย
นี่ไงเขาทำให้อย่างเงี้ยซิกซี่อย่างเงี้ย
อื
ไม่ใช่
ม
คนละสไตล์
ตรงเสื้อค่ะ
โอ้อันนี้ก็
ของพี่อ้อมันเหลือไม่เยอะใช่ไหมไอ
ใช่ค่ะ
ผม จะเปิดไหมอ่ะพี่อ้อ
ของพี่อ้อพี่อ้อ
พี่อ้อมารอคำตอบ
พี่อ้อทักหลังบ้านก่อนเดี๋ยวหนูเช็คให้แป๊บหนึ่ง
ญี่ปุ่น
เอางี้คำเดียวในไลฟ์เลยด้วยความที่มันเหลือน้อยหนูขี้เกียจเปิดพี่จะเอาไหมเดี๋ยวหนูให้ราคาลูกรีวิว ในไลฟ์นะตอบในไลฟ์เลยนะ โทษฐานที่รอบที่แล้ว แอดมินบอกว่าพี่สั่งก่อนที่หนูจะรีวิวใช่ไหม
นี่น้องม้า
ยืดญี่ปุ่นแต่ว่าหนูเปิดเพื่อพี่เลยนะ เอาไหม
ถ้าเอาพี่อ้อมพิมพ์รับรีวิวเลย
อ๋อถ้าเอาพี่อ้อพิมพ์เลยหนูจะไม่ต้องเปิด ยืดสีเนาะไวทีแป้เปิลเอาไปเดี๋ยวให้ราคาราคารีวิวได้
นี่คิตตี้
เฮ้ยมันน่ารักนะ
ว่าไอ้ตัวนี้ออก
เออมิกกี้หลายตัวเนาะ
อังปังปวยนี้ ใส่เอง สวยมึง
วันนี้เราเลือกเปิดแต่งานยากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกระโปรงขาวก็แบบ
ใส่ปั๊บนี่เล่นนางนางอินเดียเลยอ่ะ ตึ้ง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 
มันน่ารัก
แต่แรกยิงเดี๋ยวเปิดต่องานนี้
ตึ้ง
สแลก
เลยนะครับลูกค้า
ใช่สแลกหญิงเปิดต่อให้ค่ะ พี่อ้อพี่อ้อตอบยืดยืดสีที่มันเหลืออยู่ไม่กี่ลูก เอาไปเลย
เฮ้ย
ปวดหลัง
เยอะมากคุณคะ
ใช่ปวดหลัง
ปีหน้าเจอกันกันเพื่อน
ใช่กันเพื่อนปีหน้าเจอกันจริง จำนวนชิ้นเยอะมากแต่ว่าจำได้ว่าหาเฉลี่ยต่อตัวออกมานะคะประมาณสิบบาทต่อชิ้น
เออ
โอ้นี่นี่ใครเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น โอ้
โอ้โหน่ารัก
ออนเซ็นอ่ะที่เขาแปะตามออนเซ็น
เออ ต่อหาแบบนี้นะมึงควักเลย
แต่
ไม่รู้ ไอ้กันเพื่อนแบบนี้ต่อหาควัก
ใคร
นี่นี่
แบบชุดนอนไม่ได้นอน อ้าวลูกค้าขาประมาณนี้ ไอพี่แปะเอานี่ออกให้พี่หน่อย เออ เดี๋ยวหนูหมุนกล้องให้ดูนะคะ ไม่เหมือนชุดนอนไม่ได้นอนนะ หมุน ส่งค่ะคุณครู พี่อ้อยหนูพาไปดู วาย ดี มันเหลือนิดเดียวจริงๆหนูเลยขี้เกียจเปิดนะคะ เดี๋ยวจะรอล็อตใหม่เข้าด้วย เดี๋ยวให้ราคาเปิดก็ได้ ให้ในไลน์นี่แหละ ลิขสิทธิ์ก็มีนะ ลูกค้าขาตรงมิกกี้เนาะ ไหนอ่ะนี่หนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูรหัส วาย ดี เหลือแค่นี้แหละหมดแล้ว จริงๆอ่ะหาไม่เจอเลยนี่นี่นี่เหลือแค่นี้ สองสามลูกเนี่ยจริง เนี่ยเหลือแค่เนี้ย เอาบอกนะ น่ารักไหมน่าโอเค ขอบคุณค่ะ